ยังจำกันได้ไหมภาพเขมรยิงอาวุธปืนถล่มชาวบ้านภูมิสรอนต้องใช้ชีวิตในหลุมหลบภัยนานนับเดือน สถานการณ์ชายแดนด้านเขาพระวิหารอำเภอกันทรลักษ์ที่ปะทุคุกรุ่นขึ้นมาอีก ภายหลังกัมพูชาขอขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารที่ตั้งประชิดติดชายแดนไทยด้านอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเป็นมรดกโลก จนกระทั่งวันที่ 8 กรกฎาคม 2551 ปราสาทเขาพระวิหารเทวาลัยที่มีอายุเก่าแก่ตั้งแต่ศตวรรษที่ 11 ก็ได้รับการขึ้นบัญชีเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโก สร้างความไม่พอใจให้กับคนไทย โดยเฉพาะกลุ่มชาตินิยมที่มีความคิดฝังใจว่าเขาพระวิหารเป็นของไทย อีก 7 วันต่อมาคือวันที่ 15 กรกฎาคม 2551 คนไทย 3 คนถูกจับข้อหาปีนรั้วบุกรุกตัวปราสาท จากนั้นเหตุการณ์ความขัดแย้งดูเหมือนจะทวีความรุนแรงขึ้นตามลำดับ มีการปะทะกันตามพื้นที่แนวชายแดนหลายจุด หลายครั้งถึงขั้นมีกองกำลังของทั้งสองฝ่ายบาดเจ็บและเสียชีวิต จนล่วงเข้าปีพ.ศ. 2553 ขณะนั้นไทยมีรัฐบาลที่มีพรรคประชาธิปัตย์เป็นแกนนำ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรี นายสุเทพเทือกสุบรรณเป็นรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง นายกษิต ภิรมย์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ ขณะที่ฝ่ายกัมพูชาแน่นอนว่านายกรัฐมนตรีคือสมเด็จฮุนเซน มีนายฮอ นำฮงเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ พลเอกเตียบันเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และมีพลโทฮุนมาเนตลูกชายของนายกฮุนเซนเป็นรองผู้บังคับบัญชาทหารบก คุมกองกำลังด้านที่ติดชายแดนประเทศไทย วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2554 ศาลกัมพูชาตัดสินให้ 2 ใน 7 คนไทยที่ถูกทหารกัมพูชาจับกุมตัวคือนายวีระสมความคิดและนางสาวราตรีพิพัฒนาไพบูลย์มีความผิดข้อหาเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย บุกรุกเขตทหารและจารกรรมข้อมูลให้จำคุกเป็นเวลา 8 ปี ภูเขาไฟเขาพระวิหารที่คุกรุ่นเหมือนรอเวลามาหลายศตวรรษก็ถึงคราระเบิดขึ้นอีกครั้ง เริ่มจากช่วงบ่ายวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2554 ทหารไทยกับทหารเขมรเปิดฉากยิงปะทะกันบริเวณฐานตำรวจชายแดนเก่า ลำห้วยตามาเลีย พื้นที่ซับซ้อนชายแดนห่างจากผาหมออีแดง ทางขึ้นเขาพระวิหารประมาณ 4 กิโลเมตร มีการยิงตอบโต้กันด้วยปืนเล็กยาว สร้างความตกใจให้กับชาวบ้านต่างวิ่งหลบเข้าไปในกำบัง จากนั้นเป็นการใส่กันด้วยอาวุธหนัก ต่างฝ่ายต่างระดมยิงกันทั้งปืนใหญ่ เครื่องยิงลูกระเบิด และจรวด RPG เกิดเพลิงลุกไหม้บริเวณวัดแก้วศรีขคีรีสวาระ ที่อยู่ในพื้นที่ซับซ้อนเชิงเขาพระวิหาร มีกลุ่มควันพวยพุ่งไปทั่วบริเวณ เสียงระเบิดดังกัมปนาทกึกก้องตลอดแนวชายแดน ชาวบ้านภูมิสรอน ตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทรลักษ์ ซึ่งอยู่ใกล้จุดปะทะที่สุด ต่างพากันวิ่งเข้าหลุมหลบภัย ส่วนที่มีรถยนต์ก็พากันเก็บข้าวของขึ้นรถ อพยพหลบภัยออกจากพื้นที่ รวมถึงนักเรียนก็พากันหนีออกจากโรงเรียนกันหมด เป็นภาพที่ไม่มีใครคิดว่าจะได้เห็นคนไทยต้องอพยพหนีภัยสงครามกันอีก เพียงชั่วข้ามคืน บ้านภูมิสรอนก็แทบกลายสภาพเป็นหมู่บ้านร้างที่ไร้คนอาศัย การปะทะกินเวลาไปหลายชั่วโมง จนกระทั่งเวลา 17:30 น.เสียงปืนจากทั้งสองฝ่ายจึงเงียบเสียงลง จากการเข้าตรวจสอบในพื้นที่ พบมีกระสุนปืนใหญ่ของฝ่ายกัมพูชา ตกใส่ชาวบ้านข้างป้อมยามตำรวจภูมิสรอนสองหลัง เกิดเพลิงลุกไหม้ส่วนที่โรงเรียนภูมิสรอนวิทยา กระจกหน้าต่างอาคารเรียนแตกเสียหายจากแรงระเบิด แต่ยังดีที่ทางโรงเรียนอพยพนักเรียนออกไปได้ทัน ยังดีที่จุดตกของกระสุนปืนใหญ่ประมาณ 20 ลูก ที่ถูกยิงมาจากฝั่งกัมพูชา ไปตกในสวนยางพาราฝั่งตรงข้ามโรงเรียนภูมิสรอนวิทยา ทำให้เกิดไฟไหม้เป็นบริเวณกว้างกว่า 50 ไร่ ต้นยางที่เพิ่งปลูกได้ 3 ปีเสียหายหมด แต่ที่น่าสลดใจก็คือ ขณะเจ้าหน้าที่เข้าเคลียร์พื้นที่ บริเวณร่องน้ำแห้งกลางทุ่งนา ห่างโรงเรียนภูมิสรอนประมาณ 1 กิโลเมตร พบศพนายเจริญพาหอม อายุ 59 ปี ชาวบ้านหมู่ 13 บ้านภูมิสรอน ตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ชาวนาที่ออกไปทำนา ถูกระเบิดสภาพหัวขาดกระจุยเหลือแต่ช่วงคอลงมา เป็นที่น่าสยดสยอง อย่างไรก็ตาม เสียงปืนได้ปะทุขึ้นอีกครั้งในช่วงเวลา 6:30 น.ของวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2554 บริเวณช่องโดนอ่าว ตำบลรุง อำเภอกันทรลักษ์ พื้นที่รอยต่อระหว่างภูมะเขือกับภูละออ ซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ทับซ้อน 4.3 ตารางกิโลเมตร ทหารทั้งสองฝ่ายเดินกลับฐานที่มั่นมาเจอกันระหว่างทาง จึงเปิดฉากยิงใส่กันนานประมาณ 30 นาที ซึ่งเหตุประทะรอบสองนี้มีทหารตายพลีชีพ 1 นาย บาดเจ็บ 4 นาย เหตุการณ์ทำท่าว่าจะสงบลง หลังจากพลโทธวัชชัย สุดสาคร แม่ทัพภาคที่ 2 ขณะนั้นนำนายทหารระดับสูงจากกองกำลังสุรนารี เดินทางข้ามแดนไปนั่งโต๊ะเจรจากับนายทหารฝ่ายกัมพูชา ที่อำเภออัลลองเวง จังหวัดอุดรมีชัย โดยทหารกัมพูชาได้ปล่อยตัวนายทหารไทย 5 นายที่จับตัวไป ต่อหน้าผู้บังคับบัญชาทั้งสองฝ่าย ซึ่งพลโทธวัชกล่าวว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการเข้าใจผิดของผู้ปฏิบัติงานในระดับล่าง ผลการเจรจาทั้งสองฝ่ายให้ยุติการสู้รบ และมีคำสั่งเปิดด่านชายแดนในทุกจุด แต่พอช่วงหัวค่ำของวันที่ 7 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2554 เหตุการณ์ตึงเครียดล่อแหลมก็ทำให้ทหารทั้งสองฝ่ายเปิดศึกดวลปืนใหญ่กันอีกเป็นรอบที่ 3 และรบต่อเนื่องไปจนข้ามวัน ซึ่งรอบนี้มีฝ่ายไทยบาดเจ็บเพิ่มรวม 17 นาย เป็นทหาร 15 นาย พลเรือน 2 นาย และมีรายงานทหารไทยถูกจับไปที่กรุงพนมเปญ 1 นาย ทั้งนี้แม้ว่าต่อมาจะมีการปะทะกันของทหารทั้งสองฝ่ายเกิดขึ้นอีก แต่การสู้รบกันด้วยอาวุธหนักที่บ้านภูมิสรอนที่เรียกกันว่าศึกภูมิสรอนหรือศึกภูมะเขือ ช่วงวันที่ 4 ถึง 8 กุมภาพันธ์ 2554 ถือได้ว่าเป็นการทำสงครามสู้รบกันครั้งล่าสุด หรือครั้งสุดท้ายของไทยและกัมพูชา วันที่ 1 มีนาคม 2552 ทางการไทยเปิดอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร ผาหมออีแดง อำเภอกันทรลักษ์ ให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาอีกครั้ง แต่ไปได้แค่ผาหมออีแดง ส่วนตัวปราสาทเขาพระวิหารที่อยู่ฝั่งกัมพูชา ใครอยากดูชัดๆ ก็ต้องส่องกล้องทางไกลดู ทางทหารไทยได้เตรียมกล้องส่องทางไกลไว้อยู่อย่างเห็นได้ชัด วันที่ 18 กรกฎาคม 2554 ศาลโลกมีมติ 11-5 เสียง กรณีกัมพูชายื่นคำขอต่อให้มีความคำพิพากษาคดีปราสาทพระวิหารใหม่ โดยศาลให้ทั้งสองฝ่ายถอนทหารทั้งหมดออกจากเขตพื้นที่ ซึ่งกำหนดให้เป็นเขตปลอดทหารตามมาตรการชั่วคราว และให้ทั้งสองฝ่ายหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมทางทหารใดๆภายในพื้นที่นี้ วันที่ 2 กรกฎาคม พ.ศ. 2557 ทางการกัมพูชาปล่อยตัวนายวีระ สมความคิด เดินทางกลับประเทศไทย หลังจากก่อนหน้านั้น เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2556 ษัตริย์นโรดม สีหมุนี ได้พระราชทานอภัยโทษให้นางสาวราตรี พิพัฒนาไพบูลย์ไปแล้ว 5 กุมภาพันธ์ 2558 หลังจากผ่านพ้นมา 4 ปี นายสมควร สิงห์คำ ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงอำเภอกันทรลักษ์ ที่คลุกคลีอยู่ในพื้นที่มานานกล่าวว่า แม้ว่าเหตุการณ์จะผ่านมานานหลายปี แต่คนในพื้นที่ก็ยังจดจำได้ไม่ลืม แต่อยากบอกว่า ขณะนี้เหตุการณ์เป็นปกติแล้ว สงบสุขมาหลายปีแล้ว แม้ว่ายังมีหลุมหลบภัย ชาวบ้านก็คงไม่ได้ใช้อีกแล้ว แต่ทางอำเภอยังคงไปดูแลและซ่อมแซมอยู่เป็นระยะ ความสัมพันธ์ตอนนี้ดีมาก ซึ่งเร็วๆนี้ก็มีกำหนดที่จะพาชาวบ้านเบาะสะเบา อำเภอจอมกระอาน จังหวัดพระวิหารของกัมพูชา ไปดูงานเศรษฐกิจพอเพียงที่จังหวัดอุบลราชธานี และก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2557 ที่ผ่านมา ก็เพิ่งพาข้าราชการและพี่น้องประชาชนข้ามไปทอดผ้าป่าที่วัดในอำเภอจอมกระอานมาด้วย บอกว่าความสัมพันธ์ดีมาก ทั้งภาคประชาชนและภาคราชการ ต่อไปเมื่อเปิดเป็น ACE ก็จะมีกิจกรรมร่วมกันมากขึ้น ความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศก็จะดีขึ้นไปอีก ปลัดสมควรกล่าว ขณะที่นายสมภพ ว่องวัฒนกิจ นายอำเภอกันทรลักษ์กล่าวว่า สถานการณ์ขณะนี้ถือว่าเป็นปกติ ทางอำเภอจึงได้ร่วมกับอุทยานแห่งชาติผาหมออีแดง และองค์กรในพื้นที่จัดกิจกรรมเนื่องในวันแห่งความรักขึ้นที่ผาหมออีแดงเป็นครั้งแรก เชิญชวนคู่รักขึ้นไปสัมผัสอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าถือว่าสวยงามมากที่สุด เริ่มตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาของวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2558 มีนายทะเบียนไปจดทะเบียนสมรสให้ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติก พร้อมรับของที่ระลึก เป็นการประชาสัมพันธ์และส่งเสริมการท่องเที่ยวที่นับวันจะมีผู้เข้ามาชมความงามของอุทยานแห่งชาติผาหมออีแดงเพิ่มมากขึ้น นายอำเภอกล่าวเชิญชวน เห็นหรือยังว่าสนามรบกำลังจะเปลี่ยนเป็นสนามรัก และเป็นสนามการค้าในอนาคตอันใกล้นี้ ดังนั้นที่มองเห็นรำไรรำไรอยู่ข้างหน้าในตอนนี้จึงไม่ใช่สงคราม ไม่ใช่ความขัดแย้ง แต่เป็นสันติภาพ และความรักใคร่สนิทสนมกลมเกลียวกันยิ่งขึ้นกว่าเดิมของพี่น้องไทยและเขมร